พี่น้องสองตัว โอ้นี่ครับนี่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวนงหากินหมานคือเก่าครับมื้อนี้บ่าวนงสิพาไปไต่ตั๊กแตนครับเฮาไปเบิ่งน้ำกันครับว่าสิเป็นจังไดไปเลยครับ
เบิ่งก็อดซิลล่าครับ
ครับ
ขี่กระป๋อมหน่อย
โอ
ก็อดซิลล่าโอ้ไปละ
้ ครับประมาณน้ำปลา
โอ้ย งามเลย
ครับพ่อแม่น้องตั๊กแตนครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวถ่ายรูปตัวนี้ก่อน
หอยดำ หอยดำสวยบอกนี่จักบาทด้วยนี่ ครับเบิ่งครับ เห็นบ่ครับนี่ บ่าวหนุ่มสวยมันให้เบิ่งครับโอ้ย นะครับ ตั๊กแตนครับ เด้ดำหมดนะครับตัวนึงอยู่ปลายไม้พุ่นนะ
เดี๋ยวเย็นนะเดี๋ยวเย็นนะ ถ่ายรูปก่อน
นี่ครับอีกตัวนึงครับ มันบ่ทันขึ้น ของไอ้ดำคือทรงดังแห้งเลยครับอีกตัวนึงอยู่ใบใหม่ ครับ ตั๊กแตนครับ
ยังห้างแฟน
เออ อ่างแตนละ
เดี๋ยวล่ะโอ้ อีกเจ้าว่าไต่ออกไป
โอ้บักนี่บักไงครับ เรียบร้อยครับ เหนียวแตกใส่มือพร้อมครับเอ้า เด่นออก บักไงวะอืมไงตี ครับ
ไปไปทางไหน
ไม่รู้
แต่ยังน้ำกวนไอ้ดำเนาะ
นี่ครับนี่ยอดนี่ครับ อืม โอ้โหนี่ดีครับอีกตัวหนึ่ง ไซเล็กเบบี้ไซเล็กเบบี้ครับอร่อยอร่อยครับ
สนิทแล้วกำลังเสีย
ใส่ ซ้ำนี่บ่ <laughs>
อืม
คุณนะคุณนะตอมบักใหญ่คุณ
เอ๊ะ ตรงไหน มันอยู่ในป่าจริง
โอ้ครับ ตัวนี้ก็สิตัวใหญ่แน่ครับ
ตัวตัวไง
<coughs> ในใหญ่ในป่านี่เลยครับบ่เป็นใหญ่แถวบ้านครับ
เอ้ยอยู่บ้านเนาะเอาเบนซินนี่เราทอด
เรือ โอ้นี่ครับตัวนึง
ยังไปน้ำก้นยังเห็นอยู่ทางหลังอยู่ มันขึ้นมาใหม่ว่ะ
ตัวหน่อยก็เรียบกันโยสูงสูงพุ่นอ่ะ
ตัวหน่อยจะเอาครับ บ่ฮีครับ
นี่แหละครับสมชื่อทีมงานดับแนวครับ กำลังเสียบแท้หมอนี่ กินยากำลังเสียบจี กินยากำลังเสียบ
บ่ฮีดอกกินเด้อ
โอ้มาไต่มือคน เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ เรียบร้อยครับ
ยังใจมือเจ้า
ตั๊กแตน เอา ตรงกัน
เออเนี่ยนะเออ
พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้เรียบร้อยครับ
มายังมา
จาก ประสบการณ์สามสิบปีครับในการจับตั๊กแตนครับ มันหลุดไอ้ตัวหนึ่ง กอซิล่าครับกอซิล่า ยังบุนี่ครับนี่
คุบได้ได้หนึ่งที
บ่บ่บ่ ชักนกยังครับ โอ้สายเนียนครับพ่อพี่น้อง กอซิล่าใหญ่ครับสายเนียนครับ เอาทั้งนั้นแอวหนูแล้วครับ โอ้สองตัวสามตัวหนึ่งสองสามครับพี่น้อง ครับหนึ่งสองสามตัวครับ
ยังสามตัวครับพ่อแม่พี่น้อง
ตั๊กแตนครับ
ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ครับเบิ้งครับ ครับ หากันไปเรื่อยๆครับพ่อพี่น้อง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ปะ
นี่เนี่ยเป็นไงครับ เอ้า
อ่า
เจ็ดขี้ เสีย เอาคิ้วจงมาย่างนี่ตัวบักเอฟนี่แม่
ใช่
โอ้ โอ้นี่ได้สองตัว สองตัวครับพ่อแม่น้อง มาถุง มาใส่ด้วยนี่ นี่นี่ตัวนึงนี่
ใช่
นี่ นี่หน่อยดำๆนี่แม่มองไอ้แย่งนี่แม่ เออ นี่ละ เขย่ามันลงไปที่นู้น
นี่นั่น นั่นนั่นยุดจะอินเลยเอานั่น เอามานี่เอามานี่ลูกพี่
มือปิดปากเนี่ยทีเออ
อืมยุดตีนเจ้านั่นตัวนึง
ใช่วะ
ลงมาอีก เออนั่นนะ อู้นั่นอยู่ต้นพระอิเศษนั่นตัวผมไง
ใช่วะ
นี่ สองตัว
โอ้สองตัว สองตัวครับพ่อพี่น้องสองตัว เรียบร้อยครับ บักไงเลยครับ มันจะหัวหมกโกกเลยครับนี่ คิ้วๆตัวน้อยนั่น นี่เด้ตัวหนึ่งนั่น
เออ ฟ้าเพิ่งก็ฟ้ากันไปหอดหนฟ้าเนี่ย
โอ้ยไอ้คือเห็นอยู่นี่เด้โอ้ยตัวหนึ่งครับ ไปเร็วหลายก็บ่ได้ตั๊กแตนบ่ได้อยู่สูง นี่ครับอีกตัวหนึ่ง มันกำลังไต่ขึ้นมาตอมวะ คิวคิวคิวมาจับฟังนี้เลยโอ้มันกำลังไต่ขึ้นจากต้นไหม ครับนี่ครับฟังนี้ อีกตัวหนึ่งครับอยู่หลังใบไม้นี่ครับพ่อแม่น้อง แล้วบ่มีมือจับทำ อยู่ข้างหลังนี่ละ
โอ้คนตัวหนึ่งตัวไงวะ มึกเลิกว่ะลูกพี่
แล้วก็แต่มันอยู่ต่ำดิ เห็นไหมครับ เห็นบ่ยางมามันเสือซ่อนเล็บก็อย่างนี้ครับ ไฟสีม่วง โอ้เป็นไงครับมื้อนี้ โอ้สุดยอดแล้วครับผลงานมื้อนี้ มันมานครับมานำกันครับมื้อนี้
บักง่ายวะลูกพี่
ครับว่าไงครับ
นี่เลยนี่ยังยังหนากระดานบุกฟ้าคนนึง
โอ้นี่ก็นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสองขวดร่วมกันเนาะครับ เอาแต่ตั๊กแตนก่อนครับ โอ้ครับอันนี้เป็นยอดของไอ้ดำครับจัดมา
เอาลงเลยบ่ โอ้ เอาบ่ ครับ
แล้วเนาะ พ่อแม่น้อง กรอบดีครับแซ่บหลายครับ